สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้คนภูคำสิพามาเฮ็ดแนวกินแลงพี่น้องมื้อนี้ได้เมนู ไก่บ้านพี่น้องไก่บ้าน เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสิเฮ็ดหยังกินแลงพี่น้องถ้ากินแลงนำกันมื้อนี้ แซ่บๆพี่น้องขออนุญาตคั่วซะก่อนพี่น้อง ครับเป็นอันชิ้นพี่น้อง เอาเป็น
ผู้ใกล้ชีพบอก
เป็นขาเป็นอันปีกมันพี่น้อง มาสิย่างย่างกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้อง นะถ้ากินแลงนำกัน ปรุงพี่น้องมาเนี่ยปรุงง่ายๆ เอาแบบโบราณเลยพี่น้องใส่แต่เกลือกับชูรสพี่น้อง ใส่เกลือเลยพี่น้อง บ่ใส่หลายเด้ เค็ม นี่ผงชูรสพี่น้องเจ้าแห่งความอร่อย คลุกเข้าเลยพี่น้องมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็สิมีกระเทียมใส่จักหน่อยพี่น้อง ใส่กระเทียมพี่น้องกระเทียมลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน มาเนี่ยเขาก็ตำบักหุ่งแก้มพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งโอ้ยไปย่างกันเลยพี่น้องมาเนี่ยย่างเลย มาย่างกันเลยพี่น้อง ย่างกันเลย ย่างเลยพี่น้อง สาวเดียวไปเลย ย่างแบบโบราณใส่เกลือกับชูรส <laughs> กับกระเทียมพี่น้อง แนวอื่นบ่ใส่
น้ำตกอีก อะไร
ปีนพี่น้องปีนปีน ใหม่เบิดแล้วบ่
อะไรแข็ง ตา
ไหนพี่น้อง สีสันหน้าตาโอ้เป็นตาแซ่บเลยพี่น้องหอมหอม นี่หม้อหนึ่งมา หอมคักหอมเนี่ยพี่น้องเอ้ยอย่ามาดมน้ำกันมึงดิ นี่พี่น้องเมนูอีกเมนูหนึ่ง เมนูส้มตำนะ โอ้เป็นตะคักอยู่พี่น้อง โดนๆกินเทื่อพี่น้องย่างไก่ <laughs> ส่วนใหญ่ก็เป็นแต่ต้มแต่อบพี่น้อง มื้อนี้อยากกินย่างเพิ่นว่าหาตัวนุ่มๆเด้อได้ละ <laughs> ตัวน้อยสุดก็ได้พี่น้อง ไก่ก็ได้ตัวน้อยสุดนั่นแหละสองโลกว่า <laughs> อ่าถ้ากินแล้วน้ำกันพี่น้อง
ที่ที่ต้องสิแสบสิแสบ
ระหว่างการรอพี่น้อง สวดสวดทางหลังเพิ่นล่ะ แก้กระหายจังน้อยพี่น้องแก้ห่อนจังน้อยก่อน นะ บ่มีจวดเด้อไปเด้อบ่มีจวด นี่ล่ะ พอดี ไก่ได้ปีนเดียวพี่น้อง โอ้แต่แสบครับพี่น้อง ย่างไก่บ้านเนี่ยบ่มันเลยพี่น้อง แห้งดีดีพอดีพอดีมันก็บ่มันแห้งมันเถอะบ่จวดบ่จาด เดี๋ยวอีกโตส่วนโตส่วนหน้าอกนะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นว่าสิอันอ้อมใส่ไหวเพิ่นว่า เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวอ้อมไหวพี่น้องอ้อมไหวสู้กิน โอ้ยเหลืองแล้วพี่น้อง ใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้วเฮิมแล้ว จักหน่อยก็เอาได้เลยพี่น้องบ่ได้เอาสุกบ่ได้เอาจนแห้งนะพี่น้องนะ เอาพอดีบู๊พี่น้อง เข้าท่าแล้วเข้าท่าแล้วในการแล้วในการแล้ว ตำมะฮงพี่น้อง ทางนี่กำลังตำมะฮงแซ่บๆแก้มกับ ย่างไก่พี่น้อง นี่คือเครื่อง เครื่องเรียบร้อย หงลงไป กินแล้วน้ำกันนะพี่น้องนะ พี่น้องตอนสุกก็ได้แล้วเขาก็เอาออกมาบัด ถาด <laughs> จีบใส่ถาดนี่นะพี่น้อง พอดีเลยพี่น้องพอดีเลย สุกแล้วพี่น้องพอดีพอดีเลยจังเสียที่เหลือก็สิย่างไว้นี่นะพี่น้องไปกินซะก่อน ไป เอาน้ำกันบาทนี่มาเบิ่งเมนูมื้อนี้มามามาเบิ่งซะก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง แซ่บคักเด้อบักหุ่งใส่บักกอกใส่บักนาวพร้อมพี่น้อง นี่สมผักพี่น้อง สมผักคั่นเอาเองพร้อม แล้วก็นี่ ย่างไก่พี่น้อง มื้อนึงอยู่พุ่น กินไปน้ำพี่น้องกินไปน้ำสุกไปน้ำเขาจังเอามากินอีกทีนึง มามามาพี่น้องกินข้าวน้ำกันบาดเนี่ย อ่า เอ้ยคักคักคัก มามา จัดการเลยบาดเนี่ย บ่หลายความพี่น้องหิวเข่าว ใส่ตำหุงละก่อนหมูเลย ทำยังไงเลยเนาะ อืม ครับ
กินอะไร
แม่ค่ะ เอาเนี้ย เอา เอาเอาไปโชว์พัดลมห้องไปโชว์พัดลมห้อง
แซ่บแซ่บแซ่บเนาะ
อ๋อ
ขนาดว่าไก่น้อยก็ยังหยาบเนี่ย
อายให้ตีเอา อายให้ตี มันมันไม่หาย
กินไข่อีก
เอาเนี้ย
ไก่น้อยใหญ่
เทไว้เทไว้เทไว้เทปากเลย
เลี้ยงไหนไก่น้อย เดี๋ยวมันหุ่งกับแซ่บเนาะ หุ่งฮอนแลนด์จ่อยเรียกมาต่ำแซ่บมัน
เอาไปละ
ตัวกันเด็กเนาะว่าผมหุ่งฮอนแลนด์ต่ำมาแซ่บ แซ่บเนาะ
เอา
ทั้งอือ ปิ้งสุกข้างหลายมันมันหยาบพี่น้อง ไก่บ้านมันคือไก่พันธุ์ เนื้อแน่น
อร่อยมากเลย
เอาที่ตุนไตน้ำสู้กินยังเหมือนนี่เถอะ
ยายขึ้นมา
นี่ลงไปละ
อืม โอ้ย หนังในนางก็ออกมา
อืม ก้นเนี่ย
ถึงห้องเลยโอ้
เจ้า
อืม
อะไรมันคุณต่อไหม
ว้าวไม่เจ็บปาก อืม
เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะพี่น้อง เดี๋ยวขอตัวกินข้าวซะก่อน แซ่บแซ่บย่างไก่ ย่างไก่พ่อเฮิมๆพี่น้องบ่ได้ย่างใหม่บ่ได้ย่างสุกคัก แต่อย่าลืมนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยวคลิปหน้าที่เฮ็ดหยังจู้กินอีกหรือว่าสิไปเฮ็ดหยัง เดี๋ยวยังถาเบิ่งพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับพบกันเนี่ยครับขอบคุณครับ